ค่ะ มาชมเด้อค่ะบัดนี้พ่อพันธุ์เพิ่น
มันขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเลยนี่
โอ้ตัวนี้งามคักค่ะ
ขาวจั๊วะเลยนี่ บอกว่า
โอ้ยชมเลยค่ะ ขาวแห้งค่ะตัวเนี้ย เพิ่นชื่อว่าเพชรขาวว่าสั่นสมชื่อค่ะ
ไอ้เพชร ไอ้เพชร ไอ้เพชร
เบิ่งขนค่ะ
เพชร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 
งาม งามแห้ง ขนของเขานี่เงางามค่ะ
เพชรเอ้ย
ออกเท่า
เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรเพชรไอ้เพชร
ดูหน้าหน่อยป๊าดโถมางามคักแน่แท้เจ้าคือรอแท้ โอ้งามค่ะเบิงเบิง เบิงเอาเด้อ
คันเป็นคนแกบัก เหลือเตะหัวแล้วนั่นแหละ ลิเตะหัวนั่นแหละ
<laughs> ดาราฮ่องกงพุ่นเด้อนี่แม่ว่าถ้าเป็นคน
ลิเตะหัวบ่แล้วนั่นแหละ
พุ่นนะโอ้ยเบิงเอาเด้อค่ะงามแห้งขนเล่า
เป็นลูกชุดที่สาม
สะอ่อน
ของอีขาว ชุดที่สาม ได้ห้าตัว
เป็นการเพาะพันธุ์ของฟาร์มนี่เนาะค่ะ
ได้ห้าตัวเก็บไว้หมดเลย
ค่ะ
อ่ะยังดีนะลูก
แม่ว่าอันบางตัวขายให้ลูกค้านี่ก็งามงามกว่านี้ก็มีว่าซั่น
งามกว่านี้ก็มี
เพิ่นขายแบบคุณภาพค่ะ
ขายไม่แพง ขายไม่แพง
โอ้ยขี้อ่อน เอาเบิ่งหน้าอีกรอบดู
ทำอะไรลูกลูก
สุดรอ
ลูกลูก
โอ้ยขาว ขาวงาม พุ่นละค่ะ
จิ๊ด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 จิ๊
คุณแม่พาเฮ็ดจังได้กะเฮ็ดนำ
ด
เฮ็ดปากจูกับปากจูนำกัน หัดได้คักเนาะแม่เนาะ
จิ๊ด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 
งามคักค่ะ โอ้ยดูขน มึงเด้อ
เดือดละมันละ ลงละ
ตายเพิ่นอยากลงละ
ไปไปไป
ตาย
หนัก
หนักเท่าใดนี่แม่
4 โล 4 โล 1 ขีดตัวตะกี้ อันนี้สิบ่4 โล 3สิบ่สี่บ่ได้สั่ง
พ่อพันธุ์เนาะค่ะเนี่ย